สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยส่งข้องไปให้แล้วนะจ๊ะวันนี้ได้กี่หลังวะวันนี้ได้6หลัง นั่นแหละเพื่อนๆก็รอรับได้เลยไม่ใช่เพื่อนละป้าป้า <laughs> ป้าป้ารอรับได้เลยจ้ะ นู่นส่งไปแล้ววันเนี้ย หกหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งอีกแหละส่งอีกพรุ่งนี้ฝนจะตกว่าถ้าฝนตกก็คงไม่ได้ไปส่งอันที่จริงอยากส่งทุกวันเลยนะไม่อยากให้งานกอง <laughs> งานกองมันเครียด วันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนมาดูบอนซี่ ที่ชื่อจะคล้ายๆกันบางทีก็จำซับซ้อนพอดีมีลูกค้าโทรมาพอดีเนาะ โทรมาถามต้นนั้นต้นนี้อะไรเงี้ยพอดีป้าอ้อยก็ มีนี่ว่าเดี๋ยวเอามาทำคลิปให้ดูดีกว่า แล้วก็ขอบคุณนะจ๊ะใครที่ดูบอนซี่ญาติฟ้นของป้าอ้อย <laughs> คลิปสั้นป้าอ้อยโอ้คนดูก็คลิปยาวอีกใต้จะรำคาญป้าอ้อยพูดมา <laughs> นี่ป้าอ้อย เดี๋ยวก่อน แกะอันนี้พอดีอันนี้ ป้าอ้อยก็เลยจะพามาดูนี่นะจ๊ะ บอนซี่ที่ชื่อคล้ายๆกันพอดีมีคนมาถามนี่ที่นั่งอึ้งนี่ไม่ใช่อะไรนะแดดซ่องตามองไม่เห็นต้นบอนเลยน้ำมืด แต่นี้ก็เมื่อวานฝนมันตกนี่ดู พูกวันนี้บอนมันออกไปข้างนอกหมดแหละเพื่อนๆเนี่ยจนไอ้ที่พูกไว้ใบมันเหี่ยวไปไหนเนี่ยเลี้ยงมาตั้งนานแล้วนี่ออกลูกออกล้านมาเต็ม ก็นึกดูสินี่อ่ะพูดไปเถอะเพื่อนๆยังไม่ทันเห็นมือ มาอยู่ข้างนอกบอนออกไปอยู่ข้างนอกนู่นเลยอันนี้ยังพูกเตี้ยวอยู่เลย มันออกไปข้างนอกนี่เพื่อนๆพอมันโตมามันก็แทงออกไปออกไปมาเดี๋ยวเรามาเล่าก่อนเดี๋ยวข้อพูกก่อนจะ ไม่พูกเดี๋ยวมันซิงแงดซิงเงิร์ดไปทางนู้นทางนี้ทางนั้น พูกแต่ต้นใหญ่ พูกไว้สักนิดนึงเพื่อนๆ โอ้โหฝนตกเมื่อวาน ตื่นเช้ามานี่บอนป้าอ้อยที่กระถาง10ใบใหญ่ๆใหญ่ๆเอ็นเอเอ็นเอนะหมดกันการ ดีจังเลยนอนละลาบไปหมดเลย รักกันกอดกันโอ้โหไม่ยอมออกต้องค่อยๆแกะจ้ะเพื่อนๆมันไขว้กันหมดเลยใบ แล้วก็สูงด้วยใหญ่ด้วยโอ้ยเสียดายใบ มาเราจะมาพูดมากต้นที่หนึ่งมีนามว่านางสุชาดาเพื่อนๆรู้จักไหมนางสุชาดา จะอยู่ตับพุทธประวัติเนาะถ้าป้าอ้อยจำไม่ผิดใช่ไหมเขาจะกัดซี่ประมาณเนี้ยนะสุชาดาอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆมันดังก่อนนี้ป้าอ้อยก็ไปเจอมาไม่ได้นึกว่าอุ๊ย บอนห้าแล้วว่า <laughs> ขอโทษพูดไม่พอ จำได้ว่า มีนางสุชาดาอยู่ต้นที่มันมีใบเดียว แล้วก็เอาไปทิ้งไว้นู่นก็ว่ามันอะไรไม่รู้ตอนนั้นที่เคยทำคลิปบอกว่าต้นไหนที่มันไม่โตมันไม่สวยให้ตัดทิ้งจำได้ป่ะเพื่อน <laughs> ตัดทิ้ง ก็มันมีใบเดียวไม่โตสักทีว่าตัดทิ้งมันขึ้นมาสร้างต้นเลย ป้าอ้อยเห็นอ้าว นี่มันคือนางสุชาดาแน่ๆก็เลยยกมาด้วยนี่เดี๋ยวจะเอามา แยกนอกหรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนก็จะมาแยกอันนี้จะใส่อันนั้นนี่ไปมาเลยนางสุชาดาเยอะกว่านางวิชุดาเพื่อนอันนี้คือนางสุชาดาอยู่ตับพุทธประวัติจะเพื่อนๆจะเป็นบอนเก้านะห้ายักษ์อยู่ จะไม่ค่อยเห็น จะไม่ค่อยนะจะไม่ค่อยเห็น ค่ายในไอ้นี้เท่าไหร่ป้าอ้อยลองเข้าไปซ่องดูตามเฟซตามอะไรก็ไปซ่องเข้าเหมือนกันไม่ใช่ไม่ซ่องเพื่อนๆก็ซ่องดูจะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอันนี้ให้ดูแล้วเนาะอันนี้คือนางสุชาดา สุชาดาอยู่ตับ อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ตับพุทธประวัติ ต้นนี้คือนางยักษ์วิชุดาเห็นปะชื่อก็จะเหมือนกัน เนี่ยมันจะป้ายแบบเนี้ย นั่นไอ้ที่ป้ายสวยๆค่ายกินมาแล้วเลือดรูปร่างแบบเนี้ยป้าอ้อยชอบข้องแป๊กแต่นี้ไม่มีจะเปรียบเทียบก็เลยเอาต้นนี้มาให้ดู เพราะมันยังมีลักษณะของอันเก่าอยู่เนาะเนี่ยใบเขาจะป้ายอย่างเงี้ยชมพูชมพูแบบนี้จ้ะมีเม็ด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 อันนี้รอดใหม่เนาะนางยักษ์วิชุดาจะเป็นประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ที่สวยๆป้าอ้อยค่ายกินหมดแล้วนะอันนี้มันแพงไงมันมีจุดแล้วก็มันเป็นแบบนี้แต่ป้าอ้อยชอบอะบอกแล้วชอบบอนแพงๆมันสวยดี ก็เลยเอามาให้ดูเนาะนี่คือนางยักษ์สุชาดาเท่ากับซ่องตัวแล้วนะนาง ไม่ใช่นางยักษ์วิชุดาแล้วก็นางสุชาดานี่เพื่อนๆต้องจำไว้นะจ๊ะมันไม่เหมือนกันอันนี้คือนางยักษ์วิชุดา นางสุชาดาก็คือจะดังๆเพื่อนๆจำไว้นะดังๆนั่นแหละ ต่อไป อึ๊บ ต่อไปอันนี้คือนางโคราคะเทวีเพื่อนๆรู้จักปะ อยู่ตับหนางส้งกาดเพื่อนๆจะมีลักษณะใบอ่ะแกจี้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 ของเขาหู้ จะนกเอี้ยงนกกระจิบกระจอกอะไรเนี่ย อันนี้คือนางโคลาคะเทวีนะจ๊ะเพื่อนๆใบเขาจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยป้าอ้อยก็จะให้ดูประมาณเนี้ยซี่เหมือนซี่งาช้างประมาณนี้เนาะเนี่ยซี่งาช้างอย่างนี้ นี่เขาเรียกนางโคลาคะเทวีเพื่อนๆ เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้คือนางโคลาคะเทวีเห็นไหมซี่จะไม่นี้เหมือนกัน อุ๊ยมันลุม อันนี้ก็คือกวนอิมเพื่อนๆนี่ก็คือกวนอิมเนี่ย กวนอิมหรือปิ้งนางฟ้าวะ ได้มาในนามกวนอิมมั้งกวนอิมมั้งนี่แหละ เอฟมานะจ๊ะเพื่อนๆก็ว่าจะไม่ยากค่าย เพราะเขาบอกยุบให้ไปหมดแล้วไม่มีเลยกวนอิมมีผ้าชิ้นอยู่กระทั่งเดียว เอ๊ะลืมท่าว่ากวนอิมหรือปีกนางฟ้าไม่รู้ลืมแต่มันก็ด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆแต่มันจะไม่เหมือนกันแล้วแหละบอกให้ฟังนี่ให้ปะอันนี้นางโคลาคาเทวียุตับนางสงกรานต์ เนี่ยเขาจะเป็นบอล95ยักษ์เนาะ ความสวยมีไหมมันมีเนี่ยซี่ข้าวก็แค่มาข้าวบัวข้าวงาช้าง อันนี้ก็คือ อะไรนะ กวนอิมป้าอ้อยบอกในนามกวนอิมกันแล้วกันนี่คือกวนอิมนี่กอแน่นๆใหญ่ๆอย่างนี้เนาะแต่ถ้า จะค่ายดีไม่ค่ายดีเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครอยากได้กวนอิมต้นนี้กระถางนี้ทักป้าอ้อยได้นะจ๊ะนี่ แน่นๆอย่างนี้เลยเนาะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าอ้อยก็เลี้ยงต้อยของป้าอ้อยก็ได้อันนี้บอนฟอร์มกอธรรมชาตินะจ๊ะกวนอิมเนาะ ถ้าไม่กวนอิมก็ปีกนางฟ้านะลืมถามคนค่ายว่ามันชื่ออะไรพอดีลุงเข้าไปเอาให้เพื่อนๆ <laughs> ป้าอ้อยก็เลยไม่รู้นั่นแหละใช่ไหม แต่ป้าอ้อยไม่มีป้าอ้อยก็เลยไม่อยากค่าย แต่ถ้าค่ายก็เอาเพื่อนๆได้ตังค์เนาะนั่นแหละจ้ะนี่เนาะกวนอิมสวยๆ ใบหน้ามาร์กเลยใบหน้าใบแข้งใบกระตึ้งกระตั้งเลยจ้ะนี่เนาะอันนี้คือกวนอิมลักษณะจะพิษกันวันนี้ป้าอ้อยก็พาให้มาดูบอนซี่นางสุชาดากับยักษ์วิชุดานี่เพื่อนๆกวนอิมเอ้ยไม่ใช่อันนี้นางโคราคะวันนี้เป็นโรคเลยพูดผิดพูดถูกห้วยออกอะไรเนี่ย ไม่รู้เลยเนาะนี่จะ นางโคราคะเทวีนี่เพื่อนๆใครสนใจป้าอ้อยว่าจะเอามาแยกนะเพื่อนๆแบ่งปันกันเอาไหม ไม่ค่ายยกกระทั่งหรอกค่ายยกกระทั่งคนใดคนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเอามาแบ่งกันดีกว่ามั้ย ป้าอ้อยคิดไว้นะเดี๋ยวแยกเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้นอนนึงที่เลือกก็แบ่งค่ายเพื่อนๆโอ้โหนี่ต้นใหญ่ใบสวยเนาะใครอยากได้ก็ลองทักนะจ๊ะ เนี่ยลองทักนั่นแหละลองทักดูเดี๋ยวเพราะว่าป้าอ้อยว่าจะแยกนี่นะจ๊ะนี่ป้าอ้อยเอามาให้ดูแล้ววันนี้เนาะป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ราคากระถางละ100 บาท ค่ายเป็นกระถางนะจ๊ะกระถางละ100แต่ในกระถางจะมีกี่ต้นก็ไม่รู้แล้วแต่เพื่อนๆ เอาที่รับได้นะบางคนว่าโหต้นเล็กต้นเตี้ยต้นมีสวยใบแฉะใบนู่นใบ สวยทุกต้นแหละบางทีที่ต้นมันเล็กมันพึ่งโพ เนาะใครที่เคยซื้อบอนซี่ป้าอ้อยก็รู้แต่จะบอกว่าไอ้โปร100เนี่ยไม่ค่อยเลื่อนและไม่พอด้วย <laughs> ทุกครั้งเพราะฉะนั้นของต้องดีใช่ป่ะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยก็จะจัดโปรมานานแล้วนะไอ้ประเภทต้นละ100เนี่ย ไม่เห็นว่าจะค่ายไม่ได้ค่ายได้ถูกรอบจ้ะเพราะฉะนั้นของป้าอ้อยต้องดีเนาะไม่พอด้วยบางที ป้าอ้อยก็ปวดใจ อยากจะมี เยอะๆให้เพื่อนๆมันไม่มีขอโทษด้วย ใครอยากได้บอนซี่กระถางแบบนี้เนาะกระถาง10 นิ้วมีนะจ๊ะเดี๋ยวปอใครอยากได้อันไหนก็ลองบอกมาเนี่ยถ้ากวนอิมกระถางนี้แต่อันนี้ไม่ค่ายนะไม่ค่ายยกกระถางเดี๋ยวต้องมาแบ่งปันกันเพราะมันห้ายากเพื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเขามีตังค์น้อยไงเขาก็จะได้ เขาก็อยากได้เพื่อนๆเราแบ่งกันมั้งใครที่มี ตังค์เยอะก็เอฟเป็นกระถางได้ไอ้คนที่ไม่มีตังค์เยอะไงเขามีตังค์น้อยก็จะได้เอาเป็นต้นเอาไปเลี้ยงต้อยเอาเนาะเดี๋ยวก่อน เราก็แบ่งปันกัน อึ๊บ นี่ แวบ ลืมลังเพื่อนๆมาเริ่มเลยต้นที่หนึ่ง แวบแวบจะรีบเพื่อนๆน้องฟ้นเขาจะมาอย่างเงี้ย ต้นที่หนึ่งลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ต้นนี้กระถางนี้นี่เห็นป่ะตัดใบทิ้งหมดเลยหมดเพื่อนๆจากราคาซ่อง300เลื่อเนี่ยเอามาขาย100เดียว ไม่100เดียวไงก็ดูตัดใบสิก็บอกว่าเมื่อคืนมันควายกันให้ระเบิดระเบ้อเพื่อนๆจ้านี่100 บาทจ้ะลูกไม้ ลูกไม้ ทำไมดีว่าไม่ได้ปากกามาเอาเถอะเพื่อนๆจำไว้ก็แล้วกันลูกไม้เนี่ยเนาะลูกไม้รูปร่างแบบเนี้ยลูกไม้เคี้ยวๆข้าวๆเดี๋ยวถ้าเกิดใครสร้างลูกไม้ป้าอ้อยก็ต้องให้ดูอยู่แล้วเลยเนาะไม่ได้เว้ยต้องไปเอาปากกาลืมไปว่าลูกไม้ไล่กระถาง ว่าจะไปใช้ปากกาเขียนนี่นะ จะต้องมีเรื่องเดินทุกวัน อยากจะอวดรูปมั้ง <laughs> ลูกไม้ต้นที่หนึ่งจำไว้นะลูกไม้กระทั่งป้าอ้อยจะเขียนลูกไม้หนึ่งนะ ลูกไม้หนึ่ง ลูกไม้หนึ่งนี่เท่ากับ100 บาทนี่ราคา100ทุกกระถาง อันนี้มีนะฟอร์มกอ1 2 3 4 5 6 7 8ต้นนั่นแหละแต่ใบมีเท่านี้ ตัดทิ้งหมดแหละ ลมมันมาเมื่อคืนลูกไม้กระถางที่ซ่องนี่ ประมาณนี้เพื่อนๆกอดกๆนี่ซี่เปอร์คล้ายๆคล้ายๆอะไรนะบอกก็แววมายุราเพื่อนๆ ขายกันดิคล้ายๆแววมายุราคล้ายๆเคลื่อนซิลิกิตอะ ประมาณนั้นเลยนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ฟอร์มกอนะจ๊ะ100 บาทอันนี้ลูกไม้กระถางที่ซ่อง ลูกไม้ซ่อง ลูกไม้ซ่องนี่100 บาทนะจ๊ะ เอาลูกไม้เดี๋ยวไปเลี้ยงไปน้ำมันเปลี่ยนนะจ๊ะเดี๋ยวมันก็ช่วย เลี้ยงไปเรื่อยๆเถอะเอาลูกไม้ซ้ำ อันนี้มีต้นเดียวแต่ซี่นี้จัดจานในย่านนี้100 บาท ลูกไม้ซ้ำ ลูกไม้ต้นที่ซ้ำเนาะ นี่นะจ๊ะลูกไม้ซ้ำ ต่อไป ลูกไม้ อันนี้ก็ อุ๊ย ไม่ใช่อะไรเลยนี่แกะดินออกให้ดูจะนับด้วย อันนี้มีซ่องต้นเนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่เนาะโอ้โหแต่ใบหน้าตึ๊บเลยนะจ๊ะใบหน้า ลูกไม้ต้นที่ซ้ำก็100กระถางมีซ่องมีซ้ำต้นในเนี่ย ลูกไม้ซ้ำเดี๋ยวจะค่ายลูกไม้ให้หมดก่อน 100 บาท ลูกไม้ซ้ำ นี่ลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้นะฟอร์มกอ ลูกไม้จะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดเลยมีไส้แดงอันเดียวเพื่อนๆที่จะมีต้นเดียวพอเขาสวยนะ โอ้อันนี้ก็ลูกไม้ หมดกัน ฝนมันตกชะเบาะชะแบะแฉะแบะแฉะไปหมดเลยเพื่อนๆจ้าปอยต้องขอโทษด้วยอ่ะนี่ ลูกไม้อันนี้อยู่ในฟอร์มกอมีซ่องชนิด3ชนิดมี3ต้นเพื่อนๆอ่ะ100 บาทเพื่อนๆจ้า ใบหน้าเดี๋ยวนี้จะบอกว่าส่งใบสวยด้วยเพื่อนๆไปเลี้ยงต้อยเอา ไม่ต้องเลี้ยงต้อยหรอกมันโตแล้วแหละ แต่ก็ปออ้อยไม่ได้ใส่ตู้ ที่รักจ้า มันก็เลยสารรูปแบบนี้นะจ๊ะนี่เนาะนี่นะจ๊ะลูกไม้ซ้ำ ใช้หรือ1 2 3 4ลูกไม้5เลยซ้ำอันนี้เขียนลูกไม้อะไรกัน โอ้ยออกซ้ำซ้ำลูกไม้ซ้ำ <laughs> ทุกกระทะ ลูกไม้1ลูกไม้2ลูกไม้3เมื่อกี้ไงตอนเมื่อกี้ลูกไม้4จ้ะ โอ้ยออกซ้ำซ้ำมันพูดตัวเล็กซ้ำอันนี้ลูกไม้5เพื่อนๆ พอดีเป็นบ้าเลยพูดผิดพูดถูกอยู่เนี่ย ใจละเมอไปห้าไข่ห้าป้าป้านี่แหละ ป้าป้าเอ็นดู <laughs> ต่อไปไก่ สวรรค์ ไก่สวรรค์อันนี้ไม่เขียนป้ายหรอกป้ายเก้าช่างมัน อันนี้ไม่เขียนไก่สวรรค์100 บาทไก่สวรรค์อันนี้สีส้มๆสีชมพูส้มๆชมพูบอกแล้วไก่สวรรค์นะไม่นิ่งนะจ๊ะเพื่อนๆมันไปเรื่อยเฉยของมันนั่นแหละจ้ะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้ซับเซตที่ อันนี้ไม้มีหัวแล้วนะจ๊ะนี่แถงรอดใหม่100 บาทป้อยมีฟอร์มกอนะซับเซตที่กระทั่ง10 นิ้วกอใหญ่มากใครสนใจท่ามได้นะจ๊ะ นี่100 บาท ไม่ใช่กอละ100นะกอกระทั่ง10อ่ะ อันนี้ยดเลือด ยดเลือดนางพิมพ์ ไปเจอมาพอดีอุ๊ย ป้อยเอาหัวฟังไว้แหละ ป้อยว่าเป็นหัวนะไม่ใช่เจาะไม่ใช่ฉินผ้า แต่ป้อยก็ผ้าด้วยป้อยจำไม่ได้แต่ช้างเขาโตแข็งแรงเลย มันอยู่ใต้ต้นมะม่วงเพื่อนๆป้าอ้อยนั่นแหละเลี้ยงไว้ใต้ต้นมะม่วงเลี้ยงด้วยลำแข้งนั่นแหละ มันไม่มีตู้ยู่กับเข้าหรอกนะจ๊ะ เอาที่เพื่อนๆรับได้เนาะ อันนี้หยดเลือด เพราะว่าญาติพ่นป้าอ้อยไม่ได้ผ้าญาติพ่นป้าอ้อยยังยุบอยู่เลย ได้แต่แยกนอญาติพ่นเลือดนี่แต่นี่คือหยดเลือดนางพิมพ์เพื่อนๆหยดเลือดนางพิมพ์ ที่ญาติพ่นเหรอ นั่นแหละหยดเลือดป้าอ้อยจำได้อยู่ว่าไอ้นี้ หยดเลือดนางพิมพ์100 บาทจ้ะ นี่ หยดเลือดยังไม่มีเท่าไหร่เลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยอย่างไอ้นี้อยู่โอ้โหเขาอยู่แดดลอยฝนลอย <laughs> บอกให้ไม่มีอะไรค่ายเลยไปยกมา เอาที่หลับได้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือนางพริ้ว นางพริ้ว100 บาทปิดก่อน นางพริ้ว100อ่ะไม่ผิดอันนี้ถูก100 บาท อันนี้มีนามว่าวังทองเพื่อนๆอันนี้คือวังทอง100 บาทวังทองเป็นบอนสวยนะบอนฟอร์มประกวดไม้เขาจะเป็นแบบไม้ไม่สูงมากแต่บอกไอ้เหรียญสูงหมดแหละ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไอเนี้ย เดี๋ยวก่อนศิลาหุ้มทอง เนี่ยป้าน้ำมันก็จะเอาเคี้ยวๆเนี่ยแต่พอป้าอ้อยตอนนั้นมันจะเคี้ยวกว่านี้ป้าอ้อยผ้าเขาป้าอ้อยมาหน้าเด็กเฉยเลย <laughs> เกาะเกณฑ์ไว้ป้ายผ้ามาป้ายเฉยเลยนั่นแหละเพื่อนๆแล้วแต่อันนี้ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้ม ทอง100 บาท อ้อยว่าจะเอาธาตุบางแก้วไปผ้ามันเหมือนกัน มีอยู่ต้นนึงเก็บไว้นานนมนืดท่มทืดแหละ ต่อไปอันนี้ศิลาเพชรนะจ๊ะต้นเนี่ย เห็นปะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะจ๊ะฝนมันยดไส้เข้าไปอ้อยอุตส่าห์เลี้ยงให้สวยๆเมื่อคืนเลยแหละเพื่อนๆจะอ้อยพูกให้ โอ้โห ฝนตกก็ดีใจแต่เนี่ยดูสิหมดเลย ใบเขาบอกอ้อยแบะแช่โหโหอุตส่าห์ตั้งสวยบอกอ้อยเก่าเดี๋ยวกูจะมาค่ายต้นละร้อยเพื่อนๆจะได้มองว่าเขากูต้นใหญ่จังอุตส่าห์ทะเลาะมันจะตาย ดูมันสิมันมาวันเดียว เสด็จหมดเลยเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเนี่ยแหละเนี่ยเอามาให้ดูลักษณะเป็นเงี้ยตอนแรกใบมันตั้งตรงดีนะจ๊ะ <laughs> จะบอก ไอ้ที่น้ำท่วมลอยก็มี ดึงไปเลยอีใบเนี้ยเหล็กนี่โอ้โห หมดเลยเพื่อนโอ้โหจริงๆไม่ อุตส่าห์เลี้ยงใบกำลังตั้งตรงสวยเลยจ้ะ แม่ มันมา จบกันชีวิต อึ๊บ อันนี้ศิลาเพชรนะจ๊ะศิลาเพชรอุ้ยศิลาเพชรแก้เราสวยมากเลยนะของป้าอ้อยมีโหใบใหญ่ จะมาบอกว่าไอ้นี้นะศิลาเพชรเป็นบอนที่สวยจริงๆนะจ๊ะ ศิลาเพชร100 บาท วันนี้มันจะมีมาต้องต้น เดี๋ยวเอานางไม้ก่อนก็ได้อันนี้นางไม้เพื่อนๆอ๋อนางไม้ฟอร์มกอป้าอ้อยนี่แหละไม่ใช่ข้องไข่ที่ไหนหรอก ดูขนาดนางไม้ว่าทนทานดูฟ้น <laughs> 100เพื่อนฟอร์มกอนะยกกันทั้งหัว มี1 2 3มี3ต้น100 บาทแพงตรงไหนเนี่ยนางไม้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพอป้าอ้อยเลี้ยงเป็นกอนะขยันซื้อให้เอาไปเลี้ยงเองตั้งแต่เด็กไม่เอา ไม่ต้องจดชื่อหรอกนางไม้ใครๆก็รู้จักอันนี้นางไม้จริงๆ100 บาท ป้าจอมนี่แหละมันขึ้นมาอีกแหละฮึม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 100นะจ๊ะ อย่าตัด ใบนี้ตัดทิ้งไปเลย แต่ใบนี้ไม่ได้อันนี้คือรอดไหมนะจ๊ะเนี่ย รอดไหมมันโดนฝนเมื่อวานมันก็เลยงอดแงดไปหน่อยนะจ๊ะ นางไหม100 บาทนี่ใครจะรับถักป้าอ้อยได้เลย ทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทนะเพื่อนๆไม่ใช่ซื้อป้าอ้อย1กระถาง2กระถางค่าส่ง70บอกปุ้ย200อย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะพอป้าอ้อยก็มาลดให้แล้วเนาะเข้าใจกันนะจ๊ะ ลูกค้าป้าอ้อยน่ารักนี่เมื่อวานค่ายอยู่เท่าไหร่150วันนี้ค่าย100เลยอะเนี่ยใหญ่กับเข้า มันชื่ออะไรนะเพราะว่ามันอยู่ในถาดมันเลือดซ่องต้นเลือดไอ้นี้ก็ไอ้ต้นหนุนค่ายไปเลยเดือดโมโห <laughs> ก็หลับมา150เลยจะค่ายนี่แหละ ค่ายมัน100เดียวเอาไปไงล่ะ100 บาทลาหูอมจันทร์ เนี่ย ไอชุดเมื่อวานเลือดอยู่ซ่องกระทั่งนี่นาลีบูรพาแพงก็100 บาทเหมือนกันเป็นไงเจ๊งมาละ ใครค่ายได้ย่างป้าอ้อยไม่มีหรอกป้าอ้อยนี่แหละ อันนี้พลอยชมพูพลอยชมพูนี่เป็นบอนซ้วยนะจ๊ะบอนเก้านะ เนี่ยมันจะมีเม็ดชมพูชมพูข้างในเห็นป่ะเพื่อนๆเขาเรียกพลอยชมพูมันสวยนะแล้วพอใบเขาใหญ่เขาจะสวยจริงๆเนี่ยนี่ใบไม้เขา พลอยชมพูเพื่อนๆ100 บาท พลอยชมพูป้าอ้อยหลับมาต้นตั้ง150 บาทนะ อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ อ้าวโอ้ยศิลาเพชรอีกหนึ่งต้น เนี่ยดูสิหมดเลยใบอะใบดูใบ เราอยู่ใต้ฝาก็ยังว้าเลยเนาะ อย่าไปบ่น <laughs> เมื่อเช้าทำคลิป พอเปิด YouTube อะไรมีแค่เนี้ยมาแค่เนี้ยเมื่อวานก็ฝนมันตกป้าอ้อยก็เลยไม่รู้จะทำอะไรจ้ะคุณนาจ้า นุ่มไม่รู้จะทำอะไรอะ นุ่มค่ายต้นไม้อย่างเดียวละ ค่ายพอว้าเยียบแมว เยียบไอ้แต้มดีไอ้แต้มไม่ตาย <laughs> ช้างเยียบแมวเพื่อนๆก็นึกภาพเออ นั่นแหละอะอะไรเนี่ย ศิลาเพชรจะ100 บาทเอาสวยบอกว่าสวยก็เชื้อสิจะศิลาเพชรแต่ใครไม่มีคุยเขาไม่รู้เรื่องนะ เป็นบอนสวยบอนอย่างนี้อึ๊บ อ๋ออันนี้ลูกไม้อีกต้นหนึ่งขอโทษ โอ้ลูกไม้ป้าอ้อยจะว่าบ้าไปถึงจะดูตะมุตะมีสวยทุกต้นนะจ๊ะแข็งแรงเพื่อนๆถึงจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยโอ้โหเขาบอก นี่เขากระโดดฟ้นมาโอ้โหรอดไหมก็จะแทงจะออกติดอยู่ไอ้เชือกป้าอ้อยนี่แหละ นี่จ้ะ100 บาทฟอร์มกอนะ100 บาทลูกไม้ลูกไม้เท่าไหร่เนี่ยลูกไม้ เดี๋ยวก่อน ลูกไม้ฮะลูกไม้6จ้ะ ลูกไม้6เนาะ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมาบอกกล่าวแล้วก็แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องบอนซี่ชื่อของบอนซี่ เพื่อโอ๊ย เพื่อเดี๋ยวเพื่อนๆไปตรงไหนเจอก็จะได้รู้จะอะไรจะได้ไอ้นี้เนาะไปไหนอะไรต้นนั้นนะ ผมยกไปเก็บกันนะ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะเพื่อนๆอันเนี้ยป้าอ้อยก็ไม่มั่นใจนะว่าปีกนางฟ้าหรือไอ้นี้กวนอิมนะจ๊ะ แต่ข้อบอกในนามกวนอิมก่อนเนาะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักหาป้าอ้อยได้นะเดี๋ยวเพื่อป้าอ้อยนอนกลางคืนเด่นมือก่อนว่าจะค่ายหรือไม่ค่ายเนาะ แต่ก็เพื่อไว้เพื่อนๆอย่าไปมองว่าบอนซี่ข้าวนะจ๊ะซี่ข้าวนี่ก็สวยป้าอ้อยไม่มีนะ ไปเรียบหมดแล้วเลือดแต่หัวไม่รู้โผล่มาได้ไม่รู้ซ่องเดือนแล้วแหละยุบอะ นี่นะจ๊ะกอใหญ่ๆแน่นๆเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่น่ารักทุกคนขอขอบคุณคุณป้าคุณนาคุณอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนที่รักบอนซี่ทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ F บอนซี่ป้าอ้อยเรื่อยๆมา F แล้ว F อีกติดใจ เข้ามา F อีกป้าอ้อยขอบคุณจากใจจริงๆเลยจ้ะช่วงนี้ป้าอ้อยจะไม่ค่อยมีของแถมให้แต่ป้าอ้อยก็จะลดให้เนาะใครที่ F ของป้าอ้อย ป้าอ้อยก็จะลดให้บ้างแบ่งกันนิดๆน้อยๆก็บอกไว้ก่อนว่าบางทีของแถมมันห้ามไม่ได้มันไม่ค่อยมีอะจ้ะ ไอ้ขันจะแถมไปเนี่ยมันไม่ดีก็ไม่อยากแถม เมื่อวานแถมให้คุณหนาไปต้นนึงเกาะแกกระจี๊ดนึงแหละมัน แต่ก็ยากแถมมันไม่มีอะไรให้เข้าไงก็ แต่ก็ช่วยเกาะเกตอ่ะเพราะว่าเพาะมันกับมือนั่นแหละเลือดต้นว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์เลยไม่ต้องละค่ายหมดแล้วไม่มีแล้วก็เกต <laughs> เดี๋ยวไปหาเอาไหม นั่นแหละจ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขทุกคนนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดป้าอ้อยทำผิดพลาดพลั้งประการใดป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า